เรามาดูการใช้ AI สร้างเพลงแบบ 100%นะครับ คลิปนี้จะใช้ Suno แล้วก็ Gemini ในการสร้างเพลง เริ่มขั้นตอนแรกเราก็เข้าสู่เว็บ Gemini หรือไม่ก็ใช้ ChatGPT ในการสร้างนะครับ เริ่มแรกเราก็ป้อนคำสั่งให้ AI ก่อนว่าเราอยากให้ทำอะไรใส่รายละเอียดลงไปเลยครับ หรือถ้าคิดไม่ออกก็ค่อยๆถาม AI ทีละขั้นตอนทีละขั้นตอนจะต้องทำอะไรไปบ้าง ก็พอป้อนคำสั่งเสร็จก็รอ AI สร้างสิ่งที่เราต้องการให้นะครับสักครู่ จากนั้นเราก็จะได้สิ่งที่เราต้องการที่ให้ AI สร้างขึ้นมานะครับ ก็คือเนื้อเพลง พอได้เนื้อเพลงแล้วก็ทำการคัดลอกเนื้อเพลงนะครับ ให้เรียบร้อย จากนั้นก็เข้าเว็บ suno.com นะครับ พอเข้ามา Suno ด้านซ้ายมือนะครับ กดปุ่ม Create นะครับ ด้านบนนะครับเลือก Custom นะครับ จากนั้นก็นำเนื้อเพลงที่เรา Copy มาวางไว้ในช่อง Lyric คำสั่งตอนแรกผมให้ AI คิดสไตล์เพลงด้วยก็เข้ามา Copy เลยนะครับ โดยที่ Gemini จะทำเป็น prompt สำหรับใส่ Suno ให้เลยนะครับ แล้วก็ก๊อปมาวางที่ช่องสไตล์ได้เลย หลังจากนั้นก็กด Create หรือกดสร้างได้เลยนะครับ Suno ก็จะดำเนินการสร้างเพลงให้เรานะครับ 2 เพลงก็คือเป็นเสียงผู้หญิงแล้วก็เสียงผู้ชาย พอสร้างเสร็จก็ลองฟังเพลงดูนะครับ ถ้าชอบเพลงไหนก็เลือกดาวน์โหลดเพลงนั้นเลยก็ได้ หรือจะเลือกดาวน์โหลดทั้ง 2 เพลงก็ได้นะครับ เพราะว่าเราสั่งให้ Suno สร้างก็เลยจะเสียเครดิตสำหรับ User Fee จะมีเครดิตให้อยู่ 50 เครดิตนะครับ โดยกดสร้างเพลงแต่ละครั้งจะทำให้เสีย 10 เครดิตนะครับ ฉะนั้นวันหนึ่งเราสามารถสร้างได้ 5 เพลงนะครับ หรือขั้นตอนสุดท้ายผมก็ใช้ Gemini คิดทั้ง Title Description แล้วก็ Hashtag ให้เลยนะครับ เพื่อเอาไปลง YouTube ส่วนก่อนจะเอาไปลง YouTube เพราะว่าเราจะได้ไฟล์เพลงเป็นไฟล์ MP3 มา เราก็ต้องนำไฟล์ MP3 นั้นไปทำให้เป็นวิดีโอก่อนนะครับ ไม่ว่าจะใช้โปรแกรม CapCut Canva หรืออะไรก็ตามนะครับ นี้พอใช้บ่อยๆ แล้วก็ไปปรับใช้ตามที่ต้องการนะครับ